ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีเทคนิคดีๆนะคะ ในการแต่งผลอย่างไรไม่ให้เสียหายนะคะ แล้วก็แต่งช่ออย่างไรให้พอดีนะคะ ค่ะเรื่องของการเด็ดลูกหรือแต่งผลนั้นนะคะ ถือว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะที่สำคัญมากเลยนะคะ ผลที่เราจะเด็ดหรือที่เราจะแต่งก็จะเป็นผลประมาณไซส์นี้นะคะ จะกำลังดี แต่ถ้าหากว่าเรามีเยอะมารอไซส์นี้ไม่ไหวแน่นอน เนื่องจากว่า มันจะทำไม่ทันนะคะ เราก็จะเริ่มเด็ดตั้งแต่ประมาณไซส์นี้เท่าลูกมะเขือพวงนะคะ แบบนี้นะคะ ไซส์เท่าลูกมะเขือพวง ไซส์นี้เด็ดเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ยิ่งเราเด็ดเร็วแต่งเร็วเท่าไหร่ก็จะทำให้ลูกโตเร็วขยายเร็วนะคะ ถ้าเราเด็ดช้าก็จะโตช้านะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะ เทคนิคในการแต่งผลนะคะ มาดูช่อนี้ก็แล้วกันนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราจะมาดูก่อนว่าในช่อนี้นะหรือในเส้นนี้นะคะ มีผลแบบไหนที่เราจะเด็ดนะคะ ที่เราเห็นก็จะมีลูกสามเหลี่ยมแบบนี้ ลูกสามเหลี่ยมแบบนี้เขาเรียกว่าผสมไม่ติดนะคะ เป็นผลที่ไม่ได้มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเราจะเด็ดแต่งอันนี้ออกก่อนนะคะ วิธีการบิดนะคะ วิธีการเด็ดนะคะ อย่าดึงนะคะ อย่าฉีกนะคะ ให้เราจับหมุน จับหมุน เห็นไหมคะ จับหมุน เอาผลที่เป็นสามแฉกทิ้งก่อนนะคะ เบื้องต้นก็คือผลที่ไม่มีคุณภาพนะคะ หรือผลที่ผสมไม่ติดเอาออกก่อนค่ะ เมื่อเราเอาออกหมดแล้วนะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็มาดูว่าความถี่ห่างของผล มีมากน้อยขนาดไหน ถ้ายังถี่แบบนี้ติดกันแบบนี้นะคะ จะทำให้ไม่มีช่องไฟแล้วก็เด็ดออกเลยค่ะ เด็ดออกให้เขามีช่องไฟ อันเนี้ยเหลือประมาณ 7-8 ผลก็กำลังดีนะคะ มาดูช่อใหม่อีกช่อหนึ่งค่ะนะคะ จับนะคะ บิดค่ะ หมุนเลยค่ะ อย่าให้ฉีกขั้วถ้าขั้วฉีกปุ๊บต่อไปจะเป็นเชื้อรานะคะ พอเป็นเชื้อราปุ๊บจะทำให้ เชื้อราเข้าที่ก้านนะคะ หรือเข้าที่เส้นแล้วก็จะทำให้เป็นโรคเน่านะคะ ผลก็จะเน่านะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ พอเราเด็ดแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยติดกันมากเกินไปเด็ดออก ติดกันมากเกินไปเด็ดออก ต้องให้มีช่องไฟนะคะ <coughs> คำว่าช่องไฟก็คือช่องระหว่างที่จะให้ผลโต พอผลมันโตปุ๊บเขาจะได้ไม่เบียดกัน ถ้าเราไม่เด็ดไม่แต่ง หรือแต่งไม่เป็นผลเบียดกันก็จะทำให้ พวกมดแมลงแมงสาบเข้ามาอยู่อาศัย แล้วก็มาสร้างรัง แล้วก็ปัญหาที่ทำให้ผลเน่าผลร่วงในอนาคตก็จะมีนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเด็ดประมาณนี้นะคะ แต่งไปนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่คือเทคนิคดีๆจากไร่เกษตรสีทองของเราค่ะ